สวัสดีค่ะ สวัสดี เพื่อนสมาชิกทุกคนนะคะ คลิปนี้มาบอกวิธีการดูประกันนะคะ หลายๆคลิปจะบอกวิธีการซื้อสินค้าให้มีใบเขาเรียกว่าอะไรใบรับรองสินค้าแบบนี้นะเบลจะมาบอกว่า Shopee Lazada ใครเป็นคนขาย นะคะ การที่เราเป็นสมาชิกหรือเราซื้อกับตัวแทนซื้อกับสมาชิกนะคะ เราก็จะได้ใบเสร็จแบบนี้ ใบเสร็จแบบนี้เห็นชื่อไหมคะ อันนี้เป็นสมาชิกต่างๆที่ฝากซื้อสินค้าแล้วบอกว่าไม่ต้องใส่บิลไปในกล่อง หรือว่าลืมใส่บ้างบางทีนะคะ ใบรับประกันสินค้าคุณซื้อเมื่อไหร่ อันนี้รหัสสมาชิก คุณซื้อเมื่อไหร่นะคะ ถ้าสมมติว่าสินค้าซื้อไปแล้ว ซื้อไปเยอะเกินใช้ไม่ทันนะคะ ภายใน 1 เดือนนำใบเสร็จมาแลกเปลี่ยนได้ด้วย นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆสมมุติว่าซื้อกับเบลที่สาขาอ้อมใหญ่แล้วส่งพัสดุไปกลับเนี่ย มันก็จะมีค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นสั่งให้พอดีดีกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน สมมุติว่าซื้อแคลเซียมไปเยอะมาก กินไม่ทันลืมว่าที่บ้านมีแล้วซื้อนะคะ เอาไปเปลี่ยนถือใบเสร็จนี้ไปเลยนะคะ เปลี่ยนที่สาขาว่า เปลี่ยนเป็นสินค้าตัวอื่นที่มีราคาเท่ากัน หรือถ้า ซื้อที่ราคามากกว่าหน่อยแล้วเพิ่มเงิน แต่ซื้อที่ต่ำกว่าไม่ได้นะคะ สมมุติว่า 300 แล้วก็สมมุติว่าสินค้าอื่นทั่วๆไปเนี่ย เรา 299 280 ที่ไม่ใช่แคลเซียม เราก็อาจจะซื้อซีเมนดิ้งอีกห่อหนึ่งเป็น 328 บาท เราก็จ่ายเพิ่ม 28 บาทนะคะ แต่ถ้าเราซื้อทั่วๆไป เราเปลี่ยนสินค้าคืนไม่ได้นะคะ ใบรับประกันสินค้า สมมติถูกหวยจริงๆเลยสินค้ากล่องนั้นมีปัญหาเปลี่ยนได้ หรืออย่างนี้ยังไม่มีปรากฏว่ามีคนแพ้ แต่ถ้าสมมุติว่าแพ้นะคะ เอาไปเนี่ยถือไปเลย น้องคะพี่แพ้ เอาหน้าให้เขาดูเลยว่าเป็นจุดแดงแพ้อะไรเนี่ยนะคะ เขาเปลี่ยนสินค้าได้ไหมนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนให้โดยที่เอาเนี่ยทั้งสองเนี้ยนะคะไปเป็นหลักฐานว่าลูกค้าเอามาเปลี่ยน แล้วให้เราเปลี่ยนเป็นสินค้าตัวอื่นที่ราคาเท่ากัน ยังดีกว่าแพ้แล้วก็ทิ้งนะคะ เงินเราหามายาก เพราะฉะนั้นการเป็นสมาชิกหรือว่าหาผู้แนะนำที่ดี คนดูแลเราที่ดีนะคะ เราจะบริโภคมีแต่ได้กับได้ มีสมาชิกใหม่ๆที่สมัครกับเบลแล้วถามเรื่องประกันนะคะ อันนี้เป็นตำแหน่งผู้บริโภค ตำแหน่งผู้บริโภค เบลเอาให้ดูว่าประกันจะเท่าๆกันกับคนที่ตำแหน่งผู้บริโภคทั่วๆไป ก็คือท้ายใบเสร็จ ใบเสร็จนี้เป็นใบเสร็จรับเงินปันผลของทุกคนที่จะได้รับนะคะ เป็นใบแบบนี้ มีแจ้งรายละเอียดเลยว่าคุณ ซื้อสินค้า ไปกี่ชิ้น เอ๊ะอยู่ไหนเนาะ นะคะมีแจ้งรายละเอียดซื้อสินค้าไปกี่ชิ้น ส่วนประกันจะอยู่ท้ายใบเสร็จ หลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมอ่ะต้องซื้อทุกเดือนไม่งั้นไม่ได้ประกันเหรอใช่จ้ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะสมาชิกเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนถ้าไม่ซื้อสินค้ากินใช้ถ้าไม่ชอบอาหารเสริมมีเครื่องสำอางไม่ชอบอาหารเสริมไม่ชอบเครื่องสำอางก็ของใช้ในบ้านนะคะเพื่อให้มีเงินหมุนเวียนนะคะ ถ้าสมมติว่าคน1 ล้านคนไม่ซื้อสินค้าไม่ซื้อของใช้เลยแล้วบริษัทเอาเงินส่วนไหนไปจ่ายค่าประกันให้เราจริงไหมคะไปจ่ายประกันเพื่อคุ้มครองเราจริงไหมเราดูโลกของความเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้น เดือนที่เรามีการขับเคลื่อนการใช้สินค้าให้ตรงกับที่เขากำหนดไว้นะคะ BS ก็คือ BSSS เนี่ยส่วนมากจะอยู่ในฐานผู้บริโภคนะคะ เป็น 500 PV ก็คือคะแนนทุกอย่างคะแนนครบหมดแต่จะมีพวกกาแฟกับผงซักฟอกเพราะว่ากำไรน้อยแต่เขาก็ยังคืนให้เรานะคะเดี๋ยวเบลจะเปิดแคทให้ดูทีหลังนะคะ500 คุ้มครองผู้สมัครหลัก 800 คุ้มครองผู้สมัครร่วมก็คือคนที่เป็นผัวเมียกันนะคะสมัครรหัสเดียวกัน เสียค่าสมัครครั้งเดียวนะคะแต่ว่าคุ้มครอง2คนแต่ว่าต้อง800นะ คะแต่ถ้า 1,000 PV คุ้มครองนะคะ500 คุ้มครองผู้สมัครหลักก็คือคนเดียวแต่ถ้ามีคน1รหัสเนี่ยผัวเมียใช้ได้2คนแต่เอาชื่อไปใส่เสียค่าสมัครแค่ครั้งเดียวนะคะซื้อ 1,000 คุ้มครอง2คนเลยนะคะประกันอุบัติเหตุไม่ใช่ประกันรักษานะคะอุบัติเหตุสูญเสียอวัยวะทุกพลภาพก็จะได้รับเงินเป็นก้อนเพราะว่าการรักษาไม่สิ้นสุด บางคนรักษา3ปียังไม่เสร็จเลยนะคะผ่าตัดหลายรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประกันก็เลยออกมาในแนวรูปแบบของจ่ายเป็นก้อนทีเดียวเลยนะคะคุณหมอจะพิจารณาก็นำหลักฐาน เดี๋ยวเบลจะมีรายละเอียดประกัน เดี๋ยวนะคะ ประกัน ปึ๊บใครที่อยากดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ประกันชีวิตกิฟฟารีนนะคะอันนี้เป็นบล็อกของเบล อันนี้ทำไมเราต้องเข้ามาอยู่หลังบ้านเราดูหน้าบ้านดีกว่า อันนี้เป็นบล็อกที่เบลทำไว้นะคะเผื่อใครมาเจอแล้วอยากคุยด้วยอยากสมัครด้วยนะคะ ตรงนี้บอกรายละเอียดแผนประกันนะคะ อันนี้คือรายละเอียดประกัน มาขอลิงก์กับเบลได้นะคะ สมมติว่า 2 เดือนนี้ไม่ได้ซื้อเลย สมาชิกสมัครแล้วสมัครเลยตลอดชีพใช่ไหมคะ ก็คือซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร แค่เดือนไหนคุณไม่ซื้อคุณก็คือไม่ได้ผลตอบแทนของการบริโภคแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีว่าสมัครแล้วประกันคุ้มครองตลอดชีวิตโดยไม่ซื้อสินค้า เอาเป็นว่าถ้าคุยกับเบลนะ อยู่ในโลกของความเป็นจริง เราพิจารณาดูแล้ว เอ้า ถ้าเราไม่ซื้อสินค้าก็เลย แล้วเขาจะเอาที่ไหนไปจ่ายส่วนต่าง ไปจ่ายประกันคุ้มครองให้เรา แค่นี้เองนะคะ คิดไม่ยากเลย นี่นะ การเป็นสมาชิกหรือการซื้อกับตัวแทนนะคะ 1 คือมีใบเสร็จรับประกันสินค้า คืนสินค้าได้ เปลี่ยนสินค้าได้ โอ้ มีคนรับผิดชอบเราสบายใจนะคะ 2 ก็คือถ้าเราเป็นสมาชิกด้วยเนี่ย เราก็จะมีประกันชีวิตตรงนี้เป็นสลิปทุกวันที่ 11 หลังวันที่ 11 วันที่ 11 เนี่ยคนจะไปรับเยอะมาก ถ้าเป็นเบลนะคะ เบลจะรับหลังวันที่ 11 ถ้าใครที่ฝากแม่ทีมรับปันผลฝากผู้แนะนำรับปันผลเนี่ย ถ้าฝากกับเบลนะคะ ก็จะหลังวันที่ 11 เพราะคนไปเยอะมากเลยนะคะ ไปรับสลิปใบนี้แล้วก็รับเงิน บางคนถ้าเกิน 500 ต่อเดือนขึ้นไป <coughs> รับผ่านช่องทาง บัญชีได้เลย สินค้านะคะ มากกว่า 2,000 รายการ มีข้าวสารกับกาแฟที่ผลตอบแทนน้อยนะคะ ก็จะได้รับ PV น้อย แต่ว่ากาแฟเนี่ยเป็นอะไรที่คนกินทุกวันนะคะ ขายดีด้วย แต่ว่า PV น้อย ลูกค้า อาจจะไม่ค่อยเข้าใจ ไหนบอกว่าซื้อครบ 2,000 นะคะ PV เต็ม ทุกอย่างเต็มหมดเลย เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ PV เต็มหมดเลย นะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มก็เต็ม สินค้าเยอะกว่า 2,000 รายการ เราก็เลือกในสินค้าที่เราจะต้องใช้นะคะ เขาไม่ได้ไม่รู้ว่าคนอื่นทำงานยังไงนะคะ แต่สำหรับเบลเนี่ยไม่ได้บังคับ อะไรที่เราจะใช้อ่ะ เราก็ซื้อไม่ใช้ก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเครียดนะคะ ไม่ต้องแบบโอ๊ยต้องรักษายอดทุกเดือนอะไรอย่างงี้ไม่ต้องไม่หมดก็ไม่ต้องซื้อ แค่เดือนนั้นที่คุณไม่ได้ซื้อสินค้าใช้ ไม่ได้เงินคืน ไม่ได้ประกัน เดือนไหนคุณซื้อสินค้าหมดคุณมาซื้อนะคะ หรือว่าคนที่แบบว่างๆอยากมีรายได้อยากเสริมศักยภาพให้ตัวเองศึกษาเป็นรายได้เสริมมันก็ได้เลยทันทีนะคะ ไม่ต้องทำอะไรใหม่ สมาชิกเป็นแล้วเป็นเลยนะคะ แค่ สะสมความรู้ทำความรู้จักสินค้า แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเรียกลูกค้าเข้าร้าน รีวิวสินค้าตัวเอง แล้วก็รีวิวตัวเองว่า คุณเป็นผู้แนะนำได้นะ ดูแลเรื่องการทำกิฟฟารีนได้มาสมัครกับคุณไหม อันนี้ก็จะเริ่มเกิดรายได้นะคะ เนี่ยกาแฟพวกนี้ PV ไม่เต็ม แต่ที่เหลือ PV เต็มนะคะ ก็มีลูกอมยังมีเลย นะ